ข้อ สามสิบ จากโจทย์เนี่ยเขาให้ข้อมูลมาตามนี้ แล้วให้หาสัมประสิทธิ์ของการแปรผันของน้ำหนักนักเรียนหญิง จากข้อมูลเนี่ยทำให้เราได้ว่า n รวมคือ n ของห้องเนี่ยก็คือ สี่สิบ x bar รวมคือ x bar ของห้องเนี่ยคือ ห้าสิบ แล้วก็ s รวมคือส่วนแบ่งเบนมาตรฐานเนี่ยเท่ากับ ห้า แล้วนักเรียนชายเนี่ยมี ยี่สิบสอง ก็จะได้ว่า n ชายเนี่ยเท่ากับ ยี่สิบสอง x bar ชายเนี่ยโจทย์ให้มาคือ ห้าสิบ แล้วก็ s ชายเนี่ยเท่ากับ สี่ จากข้อมูลตรงนี้ทำให้เรารู้ก็คือ n หญิงเนี่ยเท่ากับ สิบแปด เนื่องจากว่ารวมกับ ยี่สิบสอง แล้วต้องได้ สี่สิบ แล้วโจทย์ให้หาสัมประสิทธิ์การแปรผันเนี่ยก็คือ s ส่วน x bar ถ้าเป็นของนักเรียนหญิงเนี่ยก็คือ s หญิงส่วน x bar หญิง เราก็ต้องมาหา สอง ตัวนี้ ซึ่ง s หญิงเนี่ยเราจะหาได้จากสูตร s รวมกำลังสองเท่ากับตัวนี้ ถ้าเราให้เลขหนึ่งเนี่ยเป็นผู้ชายและเลขสองเนี่ยเป็นผู้หญิง แทนค่าแล้วเราก็จะได้แบบนี้ ตรงนี้บวกกันได้ สี่สิบ ตรงนี้ยกกำลังสองแล้วได้ ยี่สิบห้า ก็คูณไขว้ขึ้นไป ตัวนี้เราคิดได้ สิบหก แล้วจากนั้นเนี่ยแล้วก็กลับข้างสมการเพื่อหาค่า s หญิงกำลังสอง ตรงนี้คิดเลขออกมาเนี่ยจะได้ สามสิบหก เพราะฉะนั้น s หญิงของเราเนี่ยจึงเท่ากับ หก อันนี้เราต้องใช้ที่เป็นค่าบวก แล้ว x bar เนี่ยเราจะหาได้จากสูตร x bar รวมเนี่ยเท่ากับตัวนี้ ถ้าเราให้หนึ่งเนี่ยแทนผู้ชาย และเลขสองเนี่ยแทนผู้หญิง แทนค่าแล้วเนี่ยเราก็จะได้ตามนี้ ตรงนี้เนี่ยรวมกันได้ สี่สิบ ข้างบนเนี่ยคูณกันได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย แล้วก็ สี่สิบ ตัวเนี้ยคูณไขว้ขึ้นไปก็จะได้ตัวนี้ แล้วก็กลับข้างสมการเพื่อหา x bar หญิงเนี่ยเราก็จะได้ x bar หญิงเท่ากับ ห้าสิบ แล้วก็จะได้สัมประสิทธิ์การแปรผันเนี่ยก็คือ หกส่วนห้าสิบ ถ้าคิดเลขมาเป็นทศนิยมเนี่ยเราก็จะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เพราะฉะนั้นข้อ สามสิบ จึงตอบตัวเลือกที่สอง ขอขอบคุณข้อสอบและในวิธีการทำจากเว็บไซต์ รัฐเซ็นเตอร์ ดอท คอม ด้วยนะครับ